และนี่คือการแข่งขันซ่อนแอบแยกร่าง ในวันนี้พวกเราชิกกี้ NJ จะมาแข่งซ่อนแอบแยกร่างกัน โดยที่ NJ จะเป็นคนซ่อน ความสามารถของคนซ่อนนั้นคือจะมี NPC ที่หน้าตาเหมือนตัวเองเต็มไปหมด สิ่งที่ต้องทำก็คือการเนียนไปกับ NPC โดยไม่ให้โดนจับได้ และทำการทำลายเทียน redstone ทั้ง 5 อันให้ครบ ถ้าสามารถทำลายเทียนได้ทั้งหมด จะถือว่าเป็นผู้ชนะ NJ จะสามารถซ่อนเนียนเป็น NPC ได้เนียนสักแค่ไหน และใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ ฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์ทายกันหน่อยนะครับ ว่าน้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เอาแหละแล้วถ้ากดไลค์กันเรียบร้อยแล้ว เราไปรับชมกันเลย let's go
อันเลิกกากแล้วล่ะก่อนนะเต
เฮ้เฮ้เฮ้
ง เปิดตัวเดเดเดบิวละไม้
เฮ้ยยาฮู้
วู้ฮู เฮ้ยต้องร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์อ่ะ
เฮ้ยเพลงนี้กำลังฮิตเลย
เฮ้ยว่าแต่นายเต้นอะไรของนายเนี่ย
อะโถเอ้ยท่าเต้นฉันอย่างเท่เลย เลิกลักแล้วกักก่อนนะเตงเฮ้เฮ้
เฮ้ยไม่ได้สักหน่อยอ่ะ
อะตุเลงตุเลงตุงเลงตุเลงเต
โอ้ยเหนื่อยใจเพื่อนใหม่ใกล้ฉัน
ง เอาล่ะ NJ ในวันนี้นะเรามาแข่งซ่อนแอบกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่แล้วแต่ว่ารอบนี้ฉันจะเป็นคนซ่อนบ้าง
เอานี่ฉันเตรียม NPC ไว้ให้เธอแล้ว
วู้ฮู้เจ๋งแจ๋ว
เรามาดูกันดีกว่าว่ามี NPC อะไรบ้างกันวันนี้
โอเคงั้นมาดูกันก่อนแล้วว่าตัวแรกเป็นยังไง
เอามาเลยตัวแรกชึบ
นี่โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยจะเหมือนเกินไปแล้วนะเนี่ย
นี่ <laughs> เหมือนสุดๆไปเลยอะตัวเท่ากันด้วย NJ
เฮ้อรอบนี้แหละฉันบอกเลยว่านายจะต้องงงเป็นไก่ตาแตก
เฮ้ยโหอะไรจะขนาดนั้นล่ะโอเค NPC ตัวเนี้ยนะจะเป็น NPC เธอที่เดินไปเดินมาปกติไม่มีอะไร เอาแหละเอานี้ไปดู
ตัวที่สองปั๊บ
เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวย่อแบบนี้นะแล้วก็เดินไปเดินมาโอ้โหเดี๋ยวนะ NJ นี่มันเหมือนสุดๆไปเลยนี่นะ
โอ้โหมันก๊อปปี้กันมาเลย
แล้วแถมเดินช้าเหมือนเธอด้วยดูสิ
แยกไม่ออกแล้วจิกกี้นายอย่างเงี้ย
ใช่แล้วอ่ะเอาแหละต่อไปตัวที่3เอาไปดูว่าเป็นยังไง
ตัวที่สามปั๊บ
เจ้าตัวนี้นะจะเป็นตัวที่ยืนนิ่งๆแล้วหันไปหันมาเฉยๆเพิ่มความเนียนน่ะไหนเธอลองทำตัวนิ่งๆเหมือนมันหน่อยสิเฮ้ยโอ้โห NJ เนียนสุดๆไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนแล้วเปล่าโอ้ยฉันก๊อปปี้อย่างเนียนน่ะ
โอ้โหฝีมือการเนียนเป็น NPC ของเธอนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ตัวไหนเป็นเธอกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยตัวไหนกันนะก็ต้องตัวนี้สิ
โอ้โหโอ้ยโอเคโอเคถือว่าเนียนใช้ได้อยู่ เอาแหละเอานี้ไปนี่
ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วแหละตัวนี้เนี่ยสุดพีคเลย
เฮ้ยยังไงอ่ะงั้นลองป้าไม่เห็นจะเป็นไรโอ้
<laughs> เจ้าตัวเนี่ยนะเป็นตัวคลานยังไงล่ะเป็นตัวที่ทำให้เสียสมาธิ
โอ้โห คานไวสุดๆไปเลยอ่ะ
ถึงตัวนี้จะไม่ค่อยเนียนก็เถอะแต่ว่านะก็อาจจะเนียนเป็นบางโมเมนต์ก็ได้
เฮ้ยก็จริงนะ
เอาแหละแล้วเธอมี4ตัวนี้ในการทำเนียนนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วบอกเลยว่างานเนี้ยง่ายมาปอกกล้วยเข้าปากส่วนนายก็ต้องงงเป็นไก่ตาแตก
เฮ้ยเรามาดูกันฉันจะใช้ขวานเนี่ยกระโดดเฉาะตัวที่คิดว่าเป็นเธอ
โอ้แล้วนายก็มีโอกาสฉอแค่3 ครั้งโอเคไหมอ่ะ
ใช่แล้วถ้าฉันตีผิดเกิน3ตัวแล้วก็ถือว่าฉันแพ้
นายก็จะกลายเป็นไก่หัวแต ก
เอ้ยส่วนหน้าที่ของเธอน่ะฉันจะทำการวาง redstone พวกนี้ไว้ทั้งหมด5อันถ้าเธอสามารถเนียนและเดินมาตีได้หมด5อันเลยก็เธอจะเป็นผู้ชนะ
โอ้เข้าใจแล้วไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
เราจะแข่งกันทั้งหมด3ตาใครชนะ2ใน3จะเป็นผู้ชนะในวันนี้
โอ
โอ้เคไปลุยกันเลยสถานที่แรกที่เราจะแข่งกันนะ NJ ก็คือห้องเรียนยังไงล่ะ
โอ้ยที่สถานที่คุ้นเคยเลยนี่นางั้นก็ easy easy เลยนะสิ
ในวันนี้เรายังอยู่ในโรงเรียนอยู่นะที่นี่แหละ NJ ห้องเล็กๆอย่างนี้
เข้าใจแล้ว
เอาแหละฉันจะทำการไปปิดตาข้างนอกส่วนเธอก็ทำการวาง NPC ข้างในนี้นะ
เข้าใจแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนนะฉันจะต้องทำการวางเทียนทั้ง5ก่อนนะสิ
โอ้ยแหมนายก็เลือกจุดที่แบบว่าค่อนข้างจะยากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแหละโอเค3มาแล้ว4อันแล้วก็5อันโอเคต่อไปก็ตาเธอวาง NPC แล้วเดี๋ยวฉันมา
เข้าใจแล้วโอ้ยไปเลยไปเลยเอ้ยไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยก็แค่วาง
วางเสร็จแล้วเรียกฉันล่ะ
NPC เอาละสิ่งที่ฉันจะทำก็คือฉันจะวางมันให้เยอะที่สุดเลยอะเพราะว่าเจ้าชิกกี้เนี่ยเป็นคนขี้สังเกตมากถ้าเกิดว่าฉันพลาดไปแต่นิดเดียวแล้วก็ซี่แกงั้นก็ทำการวางมาให้ทั่วห้องเลยกันละกันที่สำคัญที่สุดก็คือการวาง NPC ไว้ใกล้ๆเจ้าพวกนี้ยังไงเล่ามันจะได้เนียนๆ <laughs> ฉันคิดว่าน่าจะเยอะพอแล้วหรือเปล่านะหวังว่าเจ้าชิกกี้จะไม่ตกใจนะเอ้ยฉันวางเสร็จแล้ว
โอเคพร้อมแล้วใช่ไหม NJ
ฉันพร้อมแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันเข้าไปแล้วนะไหนดูซิเป็นยังไงโอ้เฮ้ยโอ้โหโอ้ my god อะไรกันล่ะเนี่ย NJ นี่มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
เฮ้ยเยอะตรงไหนอะก็ปกตินี่นา
โอ้โหเต็มห้องเลยบอกไม่เยอะตรงไหนเนี่ยเฮ้ย
ไม่เยอะนายคิดมาก
โอ้โหเดี๋ยวนะมันเยอะขนาดนี้ฉันว่ามันยากเกินไปไหมอะ
ไม่ยากหรอกนะตองนายก็วางเยอะเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเอาละถ้าอย่างนั้นฉันจะเริ่มหาแล้วนะ
เข้าใจแล้ว
โอเคตอนนี้เทียนยังครบทั้งหมด5อันอยู่ฉันจะต้องสังเกตดีๆว่าตัวไหนทำท่าทางแปลกๆไม่เหมือน NPC ตัวอื่นนะ
ก็นั่นนะสินะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้าตัวนั้นมันยืนนิ่งๆอยู่ที่มุมห้องNJ ฉันคิดว่าเธออาจจะทำการเนียนเป็น NPC ยืนนิ่งๆหรือเปล่าฉันลองกระโดดฟันเลยหรือกันนี่แน่
เฮ้ยว้า
ตัวนี้แหละ
ย
เฮ้ยไม่ใช่นี่นะตัวปลอม
ใช่หรือเปล่านายสังเกตผิดหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่เทียนหายไป2อันแล้วเหรอเนี่ย
ใช่หรือเปล่านายวางเทียนไว้ตรงไหนบ้างอ่ะ
เฮ้ยเทียนเหลือแค่3อัน NJ แสดงว่าเธอจะต้องอยู่แถวๆกลางห้องแน่ๆเลยอะเอ๊ะเฮ้ยว่ามันยัวเยี้ยไปหมดเลยเอ๊ะหรือว่าตัวนี้อาจจะไม่ใช่ NJ น่าจะเป็นตัวที่เดินไปเดินมาหรือเปล่านะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทียนหายไปอันนึงแล้วอะไรกันล่ะเนี่ย
เอ้ยก็เพราะว่ามีเอ็นเจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยยังไงเล่า
สวยแล้วสิมันจะเนียนเกินไปหรือเปล่าอะ
ไม่เนียนหรอกนายต้องใช้สังเกตเพ่งจิตดูดีๆ
โอ้เดี๋ยวนะตัวนี้มันหันมามองฉันแปลกๆเมื่อกี้นี้เอาละนี่แน่นอน
เฮ้ย ว้ายชิคกี้เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยผิดตัวอีกแล้ว2ตัวแล้วฉันไม่สามารถทายผิดได้แล้วเนี่ย NJ
เอ้ยอย่างนั้นเหรอ
โอ้โห จุดสังเกตมันคืออะไรกันแล้วเนี่ยทีเนี้ยเดี๋ยวนะตอนนี้เทียนเหลือ2อันถ้าฉันคอยสังเกตเทียนดีๆแล้วก็ยังไงก็ไม่คลาดสายตาไปแน่นอนจะต้องเป็นตัวที่เดินใกล้ๆเทียนแน่ๆเลยอะ
โอ้ยชิกกี้นายก็คิดมากเกินไปใครก็จะไปเดินใกล้เทียนที่รู้ว่ามีนายอยู่ใกล้ๆกันเล่า
เฮ้ยเจ้าตัวนี้มันเดินมาชนฉันน่ะเดี๋ยวแปลกๆนะแปลกๆหรือเปล่า แปลกๆหรือเปล่าเอ๊ะ
เฮ้ยฉันบอกแล้วไงเราว่านายอะคิดมาก
ตัวไหนกันแล้วเนี่ยใบก็ไม่ได้ด้วยหน้าตาเหมือนกันหมดเลยทีนี้
ก็ใช่นะสิ
เอ็นเจเธอจะเนียนเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยชิกกี้นายต้องลองใช้ใจมองดีๆ
ฉันใช้ทั้งตาทั้งใจมองแล้วเนี่ยฉันไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ยเอ็นเจ
เออก็นั่นน่ะสินะ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า เอ็นเจมันมี NPC ตัวหนึ่งเดินหนีฉันอะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเธอเล่นอย่างนี้เลยเหรอเอ็นเจหน่อยแน่
เฮ้ยชิกกี้นายจับได้ยังไงกันเนี่ยฉันว่าฉันก็เนียนอยู่นะ
แสดงว่าฉันดูถูกตัวแล้วสินะ
ก็ใช่แหละ
เฮ้ยแต่ตีไม่ทันน่ะเอาใหม่ดีกว่า
แต่ถือว่าเป็นความโชคดีของฉันละกันนะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วรอบต่อไปฉันจะใช้เป็นขวาน netherite แทนจะได้ตีแรงๆ
โอ้โห โหดเกิน
เอาแหละเอาเป็นว่าเธอชนะ1ฉันแพ้1นะ
เข้าใจแล้วแม่อยากรู้จังเลยว่าด่านต่อไปจะเป็นยังไง
ถ้าเธอชนะอีกตาหนึ่งนี่ถือว่าฉันแพ้ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยอย่างเซ็งเลยอะ
คิดดูให้ดีนะชิกกี้
เฮ้ยเอาเป็นว่าด่านต่อไปเดี๋ยวฉันเลือกเองว่าเราจะซ่อนที่ไหนอะ
เอาเลย
เอาแหละและสถานที่ต่อไปที่เราจะมาซ่อนกันนั่นก็คือสระว่ายน้ำยังไงล่ะเอ็นเจ
วู้ฮู้ยังชอบเลย
โอเคสถานที่เนี่ยกว้างอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นนะมันก็จะยากสำหรับคนซ่อนยังไงล่ะ
โอ้โหชิกกี้ขี้โกงชะมัดเลยอ่ะ
เอาแหละเทียนอันแรกฉันจะปักไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็บนอัฒจันทร์ตรงนี้เลย
โอ้ยไกลอ่ะชิกกี้แต่ร้านมันไกลมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วแหละด่านนี้จะยากสำหรับคนซ่อนฉันบอกเลย
โอ้โห ถามจริงจะมี NPC ที่ไหนปีนขึ้นไปได้บ้างอ่ะ
อันสุดท้ายก็ต้องไปตรงนี้ยังไงล่ะ
ขี้โกงชะมัดเลยอ่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะวาง NPC ยังไงรอบเนี่ยเอาแหละฉันไปปิดตาแล้วจะทำยังไงก็เลือกเอาแล้วกันนะ NJ
หอยหน่อยแน่เข้าใจแล้วนะเอาล่ะสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือวาง NPC ให้กระจัดกระจายเข้าไว้เหมือนเดิมแต่ที่สำคัญนั้นก็คือเฮ้ยทำไม NPC ถึงกระโดดลงน้ำกันหมดเลยล่ะต้องวางให้กระจัดกระจายเข้าไว้เอาล่ะหลายๆหลายๆหลายๆตัวเลยถึงแม้ว่า NPC จะไม่ค่อยอยู่กับที่ก็เถอะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วฉันเองก็จะเนียนเป็น NPC ได้เนียนที่สุดอยู่ดีเพราะฉะนั้นตำแหน่งก็ไม่สำคัญเพราะว่าตำนานสำคัญกว่าเฮ้เอาล่ะชิกกี้ฉันพร้อมแล้วเข้ามาได้เลย
โอเคฉันมาแล้ว NJ ไม่ต้องห่วงฉันหาเจอแน่โอ้โอ้ my god เธอจะใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย NJ
โอ้ยตอนนี้ฉันเหมือนกุ้งเต้นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแล้วมีตัวที่ลงไปว่ายน้ำได้ด้วยอะอะไรกันล่ะเนี่ย
ฉันคิดว่าทุกตัวน่าจะลงไปว่ายน้ำได้หมดเลยนะ
โอ้ยฉันว่าเธอใส่เยอะเกินไปหน่อยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เยอะหรอกนะ เฮ้ยยังไงเหมือนกุ้งเต้นน่ะ
โอ้ยคอมฉันกระตุกหน่อยๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยชิกกี้อย่าคิดมากนะ
เอาแหละไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเริ่มหาเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะเอ้ยแต่ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดีแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยก่อนอื่นต้องเช็คก่อนว่าเทียนยังอยู่ครบหรือเปล่า1 2 3 4ครบอยู่โอเคถ้าฉันมองจากมุมกว้างเนี่ยฉันก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวไหนมันต่างจากเพื่อนตัวไหนกันนะ
ตัวไหนกันนะ
ตัวไหนกันนะเฮ้ยเทียนยังอยู่ครบอยู่ฉันไปไหนดีล่ะเนี่ย เอาเป็นว่าดูจากการเคลื่อนไหวเจ้าตัวนิ่งๆนี่น่าจะไม่ใช่นะมีตัวไหนที่มันแปลกๆอยู่ในน้ำหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนี่มันยากเกินไปแล้วเอ็นเจเอาเป็นว่าเริ่มมองจากตัวในน้ำก่อนแล้วกันรู้สึกว่าทุกตัวเนี่ยจะเป็นกุ้งเต้นหมดถ้ามีตัวไหนไม่เป็นกุ้งเต้นแล้วก็ฉันจะตีตัวนั้นแหละ
ฉันไม่ได้เป็นกุ้งเต้นหรอกนะ
แสดงว่าไม่ได้อยู่ในน้ำสินะ
ใช่แล้วฉันไม่ได้อยู่ในน้ำ <laughs> เชื่อคนง่ายชะมัด
เดี๋ยวนะเฮ้ย เทียนหายไปอันนึงแล้ว1 2 3 4เฮ้ยแย่แล้วสิเทียนหายไปอันนึงจริงด้วย
เฮ้ยตาฝาดตาฝาดตาฝาดบอกแล้วไงเราว่าเป็นกุ้งเต้นอยู่ในน้ำเอ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่กุ้งเต้น
หน่อยแน่ NJ ไวชะมัดเลยนะ1 2 3เอ๊ะเดี๋ยวนะ3 4เฮ้ยอันนี้ก็โดนตีไปแล้วโดนตีไปแล้ว2อันแย่แล้วเหลือ3อันเอ้ยสวยแล้วสิเอ๊ะหรือว่าเธอจะเป็นหนึ่งในตัวที่อยู่ข้างบนตรงนั้นหยุดเดี๋ยวนี้แล้วนะ NJ
อย่านะชิกกี้
เฮ้ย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 ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเอ๊ะแต่ก็ดูเป็น NPC ปกตินี่นะเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะเจอแล้วจะเจอแล้วจะเจอแล้วใช่แน่ๆใช่แน่ๆใช่แน่ๆนั่นเจอแล้วเจอแล้ว NJ เธอโดนฉันแน่ฉันเห็นอยู่เฮ้ยไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนนี่แหละ
ไอ้ฉันต้องชนะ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 
จะหนีไปไหน NJ
ได้ไหม
นี่แน่เรียบร้อย
ที่โกงชะมัดเลยอ่ะ
ขี้โกงอะไรของเธอล่ะ NJ รู้ไหมว่าเธอพลาดตรงไหนน่ะ
พลาดตรงไหนยังไงเหรอ
ก็เธอถือ redstone torch ไว้อะ
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอป่าเอ้ย
ตาที่2ฉันชนะเอาล่ะ NJ และในตาสุดท้ายนี้ตาตัดสินเราจะแข่งกันที่โรงอาหารเลยนะ
เข้าใจแล้ว
โอ้โหเธอเล่นวางตัวละครของเธอเต็มไปหมดเลยฮะ
ฮ่าฮ่ามันก็ต้องธรรมดาอยู่แล้วสิ
เอาล่ะเธอพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยตาสุดท้ายตาตัดสิน3 2 1 เริ่มได้ฮ่าฮ่าในรอบนี้นะ
เข้าใจแล้ว
NJ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกเพราะว่าฉันได้ทำการวางเทียนไว้ตามเสาเนี่ยทั้งหมด5อันเรียบร้อยแล้วและเป็นจุดที่มองเห็นได้ชัดเจนด้วย1 2 3 4เอ๊ะ
ว้าวสุดยอดเลยเป็นจุดที่มองเห็นได้ชัดแล้วก็หายากสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะหายไปแล้วอันนึงเหรอเนี่ยไวชะมัดเลย NJ เปิดมาเธอก็จัดการไปแล้ว1อันเลยเหรอเนี่ย
เอ้ยใช่ที่ไหนเรานายลืมวางหรือเปล่า
เฮ้ยฉันวางไปแล้วฉันจำได้แน่นอนว่าฉันวางไว้ตรงนี้แสดงว่าต้องเป็นตัวใกล้ๆนี่แน่นอนเลยเอ้ยมันตัวไหนกันแล้วเนี่ยเธอต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเธอคงไม่เดินไปไกลกว่านี้หรอก
เฮ้ยทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ก็เธอเพิ่งตีทอชตรงเสานี้ไปอ่ะอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรือเปล่าใกล้ที่สุดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ก็มีส่วนจริงอยู่นะ
เฮ้ยจะอ๋อจอนี่แน่
ว้า
เฮ้ยตรงนี้แหละ
โหดชะมัด
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ก็บอกแล้วยังไงเล่านายทำไมชอบคิดไปเองนะว่าฉันจะอยู่แถวๆนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่ามาหลอกกันซะยากเลย NJ เธอจะต้องอยู่แถวแถว torch นี่แหละแน่ตัวนี้แน่นอนเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมตัวนี้อยู่ใกล้ torch ที่สุดเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่นิ่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย NJ
เรียกฉันทำไมอ่ะ
เอ๊สงสัยจะไม่ใช่แฮะเฮ้ยโอ้โหแล้วเธออยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย1 2 3เอ๊ะเดี๋ยวนะ1 เฮ้ยเฮ้ยโอ้เธอตีไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยดอยได้ NJ เธอจะต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยนี่ใช่เธอหรือเปล่า
เอ้ยใช่ฉันหรือเปล่านะ
ยืนอยู่ข้างหลังเสาทำเป็นหันไปหันมาอันแน่ฉันว่านี่เป็นเธอแน่ๆเลยอ่ะ NJ
ใช่ฉันหรือเปล่านะ
โอ้ไม่น่าใช่เฮ้ยสวยแล้วหายไปอีกอันนึงแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยหายไป2เลยสวยแล้วเหลือแค่อันสุดท้ายอันเดียว NJ เธอจะเนียนอันนี้ เฮ้ย NJ โอ้เอ้ย
ว้ายชิกกี้โอ๊ย
โถ่ฉันอุตส่าห์เจอเธอแล้วหน่อยนะเหลืออันสุดท้ายนี่แสดงว่าหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
ก็หมดแล้วนะสิ
เอ้ยนั่นก็หมายความว่า
นายแพ้แล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยสนุกชะมัดเลยอ่ะในระหว่างที่นายหันไปมองอันที่มันถูกตีอ่ะฉันก็ตีอันที่ยังไม่ถูกตียังไงเล่า
หน่อยแน่โอ้เซ็งชะมัดแล้วเมื่อกี้นี้ฉันเจอเธอแล้วอ่ะสบตากันแล้วด้วย
<laughs> นั่นน่ะสิหัวใจฉันสั่นเลยนะเนี่ยจะคิดว่าเอ๊ะเอายังไงดีลุกเลยละกัน
โถ่เอ้ยใกล้เกินไปฉันตีเธอไม่ทันน่ะ โอ้ยสรุปว่าวันนี้ฉันแพ้สินะ
<laughs> ชิกกี้นายแพ้แล้
เอ้
ว
ยเซ็งชะมัด